สวัสดีครับคุณณรงค์ครับสวัสดีพี่ไพศาลครับสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับผมวันนี้เนี่ยดัชนีตลาดทรัพย์ปิดอยู่ที่ 1311.99 นะครับบวกไป 10.95 ปริมาณการซื้อขาย 32,907 ล้านนะครับกลุ่มการเทรดนั้นกองทุนซื้อ784ล้านครับในขณะที่ตัวกองทุน ตัวบล.ขาย316ล้านต่างชาติซื้อ 1,687 ล้านและรายย่อยขาย 2,000 กว่าล้าน นะครับขณะนี้ตลาดหุ้นในตัวของเยอรมันบวกมา151จุดครับในฝรั่งเศสบวก29ในลอนดอนบวก1นะครับในอิตาลีบวก89ในเอเธนบวก4นะครับในเบลเยียมบวก29ในเนเธอร์แลนด์บวก2ข่าวที่สำคัญตอนนี้เนี่ยในสหรัฐอเมริกาบวกไป2จุดนะข่าวที่สำคัญสหรัฐอเมริกาเผยจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมครับบวกมา 206,000 ตำแหน่งฮะในเดือนมิถุนายนนะครับแต่ ชะลอตัวจริงนั้นอยู่ที่ 218,000 ตำแหน่งในเดือนพฤษภาคม นะครับตัวเลขการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับใกล้เคียงกับตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการณ์คือ 200,000 นะครับส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยปรับตัวสู่ระดับ 4.1% ครับ ทำให้เป็นระดับสูงสุดของตั้งแต่เดือน ตุลาคมเป็นต้นมานะครับตัวเลขที่ออกมาเงี้ยส่งผลอย่างหนึ่งก็คือขณะนี้เนี่ยส่งผลทำให้บอนด์ยิลด์ร่วงต่อเนื่องนะครับ หลังจากสหรัฐอเมริกาเผยการจ้างงานชะลอตัวนะดาวโจนส์นั้นดีดปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเป็นการปรับฐานแต่ขณะนี้บวกแค่ 3 จุดนะครับดอลลาร์นั้นอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับหลังที่สหรัฐเปิดเผยการจ้างงานชะลอตัวลงนะครับว่างงานนั้น การว่างงานนั้นพุ่งนะครับแล้วก็ฟิวเจอร์ครับ ทองฟิวเจอร์พุ่งไป20ดอลลาร์ครับจ่อทะลุ 2,390 หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่อ่อนแอฮะนี่คือตัวเลขเศรษฐกิจที่เข้ามาณตอนนี้เลยนะครับนะช่วงเวลา 20:04 น. 20:15 น. 20:21 น.และท้ายสุด 20:30 น.เป็นทองฟิวเจอร์นะครับที่ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่ตัว ราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันขณะนี้ราคาน้ำมันในเบนซ์เองอยู่ที่ 87.40 ครับ นะครับยังเป็นลักษณะทรงๆตัวอยู่ในแล้วก็ตัว WTI นะครับมีลักษณะของการปรับตัวอ่อนตัวเช่นเดียวกับตัว ราคาน้ำมันที่ตัวเบนซ์นะครับเป็นลักษณะของตัวเลขที่เป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวตัวเลขนั้นเป็นลักษณะของการปรับยืนอยู่ที่ ตัวของ WTI นั้นอ่อนตัวลงมานะครับก็ คงไม่มีอะไรมากแล้วครับในแง่ของตัวตลาดโดยภาพใหญ่ คงเป็นในทิศทางที่ค่อนข้างดีขณะนี้นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ อยากจะมีใจคิดว่าให้ เนื่องจากตัวเลขการจ้างงานเนี่ยอ่อนตัวด้วยนะฮะกับตัวเลขหลายๆตัวเลขที่เป็นลักษณะอ่อนตัวเนี่ยก็เลยมีการคาดหวังกันไปอีกนะครับ ผ่านตัวของทองนะผ่านตัวการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่มีลักษณะแย่ลงเนี่ยนะว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในระยะอันสั้นนะคงจะต้องตามต่อเนื่องครับส่วนตลาดหุ้นไทย วันนี้ตลาดหุ้นไทยตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะฮะ หุ้นที่ติดลบนั้นคือ AOT ครับลบมา25 ตังค์ KTC ลบ50 สตางค์สุภาลัยลบ40 ตังค์ ทูลบ10 ตังค์สิริลบ1สตางค์ RCL ลบ25 ตังค์ RCL ที่ลบ25 ตังค์เนี่ยเป็นเพราะว่าค่า BDI อ่อนตัวลงนะครับแล้วก็ทำให้ตัว PZ กับ TTA เป็นลักษณะของการอ่อนตัวด้วย TTA มี เพิ่งอ่านเจออย่างหนึ่งนะฮะ TTA เนี่ยจะไม่ได้ทำเดินเรืออย่างเดียวแล้วนะฮะ จะขายรถ EV ของจีนด้วยนะขณะนี้กำลังดิวแล้วก็เอา EV เข้ามาขายนะอย่างไรก็ตาม หุ้นที่วันนี้ถือว่าเป็นหุ้นหลักของตลาดก็คือเดลต้า คงเจริญนี่หุ้นหลักเลยนะขึ้นไป 5% EA นั้นบวกมา 12% แล้วก็ตัวฮานาขึ้นมา 1% นะครับเนี่ยคือตัวปรับในฐานที่เพิ่มขึ้นในขณะที่กลุ่มพาณิชย์นะครับตัวที่เด่นมากๆคือ Com7 กับตัว CPAXT นะครับก็ถือว่าวันนี้ตลาดดีฮะแต่ตลาดก็เดินหน้านะฮะเดินหน้าตั้งแต่บ่าย 2ยันถึงปิดตลาดเดินหน้าไฮอย่างเดียวเลยนะครับจากระดับ 1304 นะครับไปที่ 1308 ไปที่ 1312 แล้วก็ไปปิดอยู่ที่ 1311.99 วันจันทร์คาดการณ์ว่าตลาดเป็นถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับตลาดทั่วไปบวกเนี่ยนะครับตลาดในวันหน้าเนี่ย ตัวต้านตัวต่อไปของอินเด็กซ์ กับดัชนีเนี่ยถ้าดูจากระดับวีคแล้วตัวต้านตัวต่อไปของตัวอินเด็กซ์เนี่ยในแง่ของตัวเซ็ตเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ระดับ 1,300 1,320 ฮะ 1,324 นะครับลองดูครับว่าสัปดาห์หน้าเราจะได้เห็น 1,324 หรือเปล่าวันนี้ปิดอยู่ที่ 1311.99 ครับ Slow Sto ขณะนี้อยู่ที่ 22 ต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครคิดจะขายหุ้น นะก็ลองขายแล้วก็หาหุ้นที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเข้าสู่โหมดวันที่ 8 9 10 11 12แล้วนะครับแล้วเข้าสู่โหมดของผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงค์นะครับที่จะกลับเข้ามา สถานการณ์หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมแบงค์เริ่มมีอาการ ชักขึ้นนะฮะเริ่มมี การเดินหน้าของราคาหุ้น แบงก์กรุงเทพเนี่ยจากระดับราคา 130 เนี่ยขึ้นมา 131 และตอนนี้มาที่ 136 แล้วฮะ ตัว K-Bank จาก 124 125 ตอนนี้ขึ้นมา 129.50 แล้วฮะ นะจาก 2 ตัวนี้จะดูโดดเด่นมากกว่าตัวของไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์นั้นยังจมอยู่ที่ระดับ 104 105 อยู่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนตัวหนึ่งคือกรุงไทยนะกรุงไทยนั้นก็ขยับขึ้นมาเล่นที่ระดับราคา 17.60 บาทครับสัปดาห์หน้าคงเป็นสัปดาห์ของแบงค์ฮะผลการงานแบงค์คงจะเป็นลักษณะที่เอาเข้ามาประคับประคองทำให้ตลาดนั้นสลับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือกลุ่ม leasing นะจะมีความพยายามที่การขยับมาแต่ปริมาณการซื้อขายยังบางอยู่นะครับ MTC นั้นไปอยู่ที่ระดับ 41 บาท 75 สตางค์นะครับบวกขึ้นมาเหมือนกันฮะ MTC บวกขึ้นมา 75 สตางค์ในขณะที่ตัวสวัสด์ นะลักษณะของตัวสวัสด์นั้นยังเป็นลักษณะของการแกว่งนะฮะแล้วก็ต่ำกว่าระดับของ MTC แต่มีการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นครับขึ้นมาจากระดับราคา 33 บาทขึ้นมา 34 บาท 50 ตังค์แล้วนะครับก็ลองดูครับดู leasing ก็ดู MTC ดูสวัสด์นะครับถ้าดูแบงก์ก็ อย่างที่กราบเรียนครับแบงก์กรุงเทพกสิกรดูโดดเด่นมากนะครับก็ลองปรับดูครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับสัปดาห์นี้ลาครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ ลาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ก็ เป็นเรื่องของหุ้นนะครับ ส่วนราคาทองคำ วันนี้นะครับสมาคมค้าทองคำก็ประกาศราคา 4 รอบ 4 รอบนะครับ ก็ไปเสร็จแล้ววันนี้ บวก 50 บาทครับพี่ศักดิ์ครับ นะครับ วันนี้ทองคำบวก 50 บาท นั่นก็คือ ทองคำแท่ง นะครับอยู่ที่ 40,900 แล้วก็